เจ้าหน้าที่ศุลกากรจังหวัดหนองคายนำรูปปั้นเทพเจ้าจีนออกมาตรวจสอบหลังจากที่พบร่องรอยการแกะประกอบและก็น้ำหนักมากผิดปกติค่ะพอเจ้าหน้าที่เขาทุบใต้ฐานก็พบเลยค่ะคุณผู้ชมพบเป็นเฮโรอีนซุกซ่อนอยู่
ข้างล่างครับข้างล่าง
เนี่ยค่ะใต้ฐานกำลังจะทุบนี่นะคะเนี่ยค่ะซุกซ่อนเอาไว้ใต้ฐานแบบนี้เป็นเฮโรอีนนะคะนายรัฐศาสตร์ชิดชูรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเปิดเผยนะคะว่าขณะที่เจ้าหน้าที่ศุลกากรปฏิบัติหน้าที่ตรวจสอบรถยนต์เข้าออกประเทศตามปกติก็พบรถบรรทุก6ล้อที่มีนายคำภูมีและนายวิไลศักดิ์ขับเข้ามาผ่านแดนสะพานมิตรภาพไทยลาวก็เรียกตรวจตามปกติแล้วก็พบกล่องกระดาษ3กล่องภายในบรรจุรูปปั้นเทพเจ้าจีนอยู่กล่องละ1องค์นะคะพอแกะดูเนี่ยค่ะก็พบว่าภายในฐานมีการซุกซ่อนเฮโรอีนเอาไว้รวมน้ำหนักทั้งหมด 7.6 กิโลกรัมคิดเป็นมูลค่าก็ประมาณ 10 ล้านบาทค่ะจากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งสองคนให้การอย่างนี้นะคะบอกว่าได้รับจ้างนำกล่องบรรจุรูปปั้นมาจากประเทศเพื่อนบ้านจะนำมาฝากขนส่งเอกชนในพื้นที่จังหวัดหนองคายส่งไปให้คนคนหนึ่งอยู่ในกรุงเทพได้ค่าจ้างเนี่ยค่ะที่จะเอามาส่งเนี่ยคนละ500 บาทแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ไม่ปักใจเชื่อตามคำให้การค่ะแล้วก็จะมีการขยายผลการจับกุมผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไปสำหรับเฮโรอีนที่ยึดได้ในครั้งนี้คาดว่าจะใช้ไทยเป็นทางผ่านในการลักลอบส่งออกยาเสพติดไปยังประเทศที่3ส่วนความคืบหน้ากรณีประกาศกฎกระทรวงสาธารณสุขกำหนดอัตราการครอบครองยาเสพติดประเภทหนึ่งโดยกำหนดให้ผู้ที่มียาบ้าในครอบครองไม่เกิน 5 เม็ดจะถือว่าเป็นผู้เสพเรื่องนี้นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยบอกนะคะว่าทางกระทรวงมหาดไทยต้องทำตามกฎหมายและก็ให้ความร่วมมือกับกระทรวงสาธารณสุขคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดค่ะแต่ว่าบางช่วงบางตอนที่นายอนุทินให้สัมภาษณ์เรื่องกฎหมายครอบครองยาเสพติดก็น่าสนใจลองไปฟังกันค่ะ
ก็เราก็ทำตาม กฎหมายให้ความร่วมมือกันอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกี่เม็ดก็แล้วแต่ถ้า เป็นประกาศของกระทรวงสาธารณสุข นะครับคณะกรรมการ อะไรป้องกันยาเสพติดนะเราก็ดำเนินการตามนั้น มันต้องบูรณาการหลายส่วน ตำรวจปกครอง แม้กระทั่งราชทัณฑ์ ซึ่ง จะต้อง คอย คือ ถ้าบอกว่ามีเกินกี่เม็ดผิดกฎหมายเป็นผู้ค้าเพราะฉะนั้น ไอ้เรื่องที่บอกว่าคุกไม่พอขังเนี่ย มันไม่ได้มันเป็นปัญหาปลายเหตุ ถ้าใครต้องการที่จะ ถ้าใครเจตนาที่จะทำผิดกฎหมาย นะครับ เราจะไม่ ให้เขาทำตามกฎหมายที่ เพื่อที่จะเกิดความสบายความสะดวกกับทางรัฐไม่ใช่ มันอย่าได้ทำผิดกฎหมายเป็นขาด คุกพอขังแน่นอนสำหรับคนที่ทำผิดกฎหมายนะครับ